อู้ปลาขึ้นอยู่ไกลเลยครับ ถือว่า ยิ่งหอดบ่อเท่านั้นละ บ่ถือ โอ้ นี่ขี้ไล่เขาวะ บุบับบุบับอยู่ โอ้ตัวปลานี่หลุดโลกวัวมันครับ ยิ่งเพื่อ โอ้ยตกก่อน โอ้ ล่างสันก็ว่าได้เรื่องแล้วนะนี่ ยางเส้นเดียวว่าไว้ อื้อปลาตัวใหญ่ ปืนคอย โอ้ย ปืนมาหอดปลา โอ้ เศร้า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  เดี๋ยวมาอีกเส้นหนึ่งบ่ไหวบ่ไหว โอ้ ผมนายผมยิงปลาเอาถืออยู่ตัวถืออยู่ตัวเรียนอยู่ แม่นบ่วะ คือยังเลี้ยวไปอยู่ ยังดึงเลี้ยวเสียกดึงเลี้ยวอยู่ ถือบ่วะ คือบ่เรียน เอาถืออยู่ถืออยู่ หนักอยู่ครับหนักอยู่ปลาบ่พาเรียน ตีอยู่ครับปลามุดลงตบ ปลาบ่พาเรียน สิอยู่บ่ โอ้ย กินยากกับปลาแล้วนี่โอ้ยแหน่หลาย หลุดบ่เนาะ ขึ้นมาให้บ่เนาะ ถึงหมองจังบ่เนาะ แหน่หลายครับดึงมายากเลย ปลาตัวงามขนาดครับ เฮ้ยปลามีแต่ตัวใหญ่ อ๋อ ฮู โอ้หัวใหญ่ใช่ปะ มันบ่ทะลุหรือมันหย่อนขึ้น โอ้ สุดยอดครับ ปืนสั่น ใส่สองเส้นยังได้ ยิ่งหอดครับใส่เส้นเดียวบ่ไหวหอดมันลูกมันตกก่อนกาถือเพราะสองเส้นนี่โอเคแล้วครับ ปลดปลาก่อนครับ มีปลาเป็นหมู่เป็นหมู่ป่อนอยู่กลางๆพร้อมเลยครับ เดี๋ยวผม สิไปนั่ง ต้นอื่นมือรุ่น เป่าครับครับเมื่อกี้ ขึ้นยางเกลือพระท่านเห็นไหมครับปลา โลกลัวเหรอครับ โอ้ย ขึ้นมาปั๊บเห็นเลยครับขึ้นยางเฝ้าทุลักทุเล่บ่ได้ไทยซ้ำย่านมันไป นอกท่าทีครับโดนเต็ม ระยะนี้นะครับเมื่อกี้ หกเจ็ดเมตร กำลังเอาปลาขึ้นอยู่ ปลาข้อใหญ่สัวปลาน้อยอีกโอ้ยเสียดาย แดดก็หมดแล้วครับ ว่าจะกลับผ่านมาหอด ห่างของเจ้าของเฮ็ดไว้แวะเบิ่งจักหน่อยกันนะ ขึ้นมากก็เห็นเลยครับลอยองลงเลยครับ ใครอยู่มันบ่ลง ขึ้นยางแล้วแล้ว ก็ยังลอยอยู่อัดเขาเต็ม คือหมองครับน็อกก็มองเลยครับ ฟังทางนี้มันอยู่ตรงกับขามของตะเวนยังมือแรงครับ แนมยากครับ นี่ผลงานนะครับ กำข้อล่าง หนึ่งเมตรครับ ปีห้าสิบแต่อย่างสองเซนรู้เรื่องครับชักหาสิมหา นี่ผลงานครับ โลกลัวครับไงครับ สิริครับบ้านแล้วครับ ฝากกดติดตามกด ไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เมื่อนี้ได้มาสองแต้มครับ นี่ครับสองแต้มงามๆ หล่นฝ่ามือครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ ฝ่ามือกลัว ตัวงามครับ ขอบคุณครับ